สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ PT Reaction ซึ่งต่อเนื่องเลยละกันเนาะก็คือจากที่เราได้ React ในส่วนของ EP แรกของ การซ้อมเบื้องหลังของ Stage การโชว์แฟนคอนครั้งแรกของน้องเตนนะคะ ใน EP นี้เราก็จะมา React ในส่วนของ EP 2 เนาะก็จะเป็นใน part ของการถ่าย VCR ที่เอาไปฉายในคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของน้องเตนนะคะ ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าอีกหนึ่งสาเหตุที่เรามาทำแบบ behind the scene แบบของ stage หรือว่าอะไรต่างๆ นานาของเตน First Fan Con เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ไป แฟนคอนของน้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ รู้สึก เจ็บใจรู้สึกหน่วงใจมาก เพราะว่าเท่าที่เห็นแบบ แม่ๆน้องเตนทั้งหลายแบบว่าถ่ายมาทั้งคนที่แบบเป็นเมนน้องเตนอยู่แล้ว หรือว่าคนที่แบบ support ในส่วนของแบบ NCT อะไรเงี้ยที่ได้เข้าไปดูในส่วนของแฟนคอนน้องเตนก็คือโดนตกกันอย่างทั่วหน้านะคะ เพื่อนดิฉันก็วันนี้เราก็จะมาดูใน part ของการถ่าย VCR ไหนๆเราก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในคอนแล้ว เราก็จะขอมาดูในส่วนของการถ่ายทำของเขาละกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแบบ ตอนที่น้องเตนมาแฟนคอนละกันเนาะหรือว่าตอนที่น้องแบบเริ่มทัวร์แฟนคอนเนี้ยคือแบบว่า มันแบบ มันอดดูบ่ได้เลยจริงๆอ่ะถึงขั้นต้องแบบหลุดพูดคำเหนือแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าแบบเป็นคนที่ perform อะไรก็ดึงดูดน่าสนใจ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเบื้องหลังของการถ่าย VCR ใน การ โชว์ของ First Fan Con ของน้องเตนนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว แค่หน้าปกก็คือแบบยิ้มหวาน คนสวยขา รู้เลยนะโพไหน
팬 콘서트 VCR을 촬영하러 왔습니다. 컨셉을 들어보니까 칠한 집에 있을 때 자연스러운 모습
พ่อหนุ่มแว่นอ่ะ
담으려고 합니다.
เหมือนพบเจอได้ตามแบบว่า
얼마나 자연스러울지 저도 원래 한번
ข้างบ้าน
확인해 주세요.
โอ้ยช็อตนี้แหละตอนที่เห็นแบบว่าทุกคนถ่ายตอนไปแฟนคอนก็คือแบบ โหบ้าเดี๋ยวนี้ อืมเสื้อกินมือ โอ้โอ้ โอ้ตายโอ้ตายโอ้ตายรอยสักของ เตนคือแบบ อืม
아니면 이따 제가 한번 혼자서
เธอมันชัดแบบคมชัดยิ่งกว่าเราดูใน VCR ของคอนเสิร์ตนะคะไม่ต้องน้อยใจนะคนที่ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตน้องเตน
시원해.
แต่ถ้าจะแบบว่าหลาย take อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแบบเออ หนาวไหมลูก
뭐예요?
<laughs>
I'm 10.
ลืมบทหนึ่ง
아, 제가 왜 이렇게 부끄럽지? 대사 없는 게 나을 수도 있어요.
อันนี้ก็คือแบบโหมดพิชิต โอ้ยโอ้โอ้
좋은 것 같아요. 네.
อืม
착장을 바꿨습니다. 친구들과
ที่อะไรขนาดนั้นนะ
놀 러 갈 때 파티 알죠? 뭔가 멋있게 머리 세팅하고 이제 밤에 딱 저녁에 나가서 친구들과 좀 파티 좀 하고 그런 착장입니다. 이번에 VCR는 되게 다양한 텐의 일상 모습이 있으니까요. 많이 기대해 주시고 텐의 쉬는 날 같이 놀러 가세요.
โอ้ยตายละโอ้ตายแล้วพ่อหนุ่มปาร์ตี้ไป hang out กับเพื่อน อืม <laughs> เอ้ย ผมสั้นด้วย wet look ตายไปเลยจ้ะ โอ้ยตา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 ยอืม อุ้ย เป็นการนั่งเล่นเกมที่หล่อมาก โอ้ย ตั้งใจสุด
좋아요. 조심히 들어갔습니다.
이것 도 이기네요. 아, 아까는 그 뭐 친구들과 같이 놀러 와서 같이 파티도 하고 뭐 게임도 하고 그런 장면을 찍었습니다. 되게 재밌게 나올 겁니다. 제가 술을 많이 마셔 서 좀 어지럽긴 한데 취했네요, 제가.
โอ้ย อุ้ยโอ้ยไม่ไหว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 การ expression ของแบบว่าแต่ละช็อตแต่ละฉากคือ ดึงดูดไปหมด อุ้ย พ่อหนุ่มศิลปินคือเข้าทางเต็นทุกอย่างเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นแบบสิ่งที่เต็นชอบทำทั้งหมดอุ๊ย อ่ะ ล่าสุดทำลายลูกแล้วทำลายรูป <laughs> ทำลายรูปทำลายรูปแล้วหนึ่ง
아니야, 없으면 더 어색해.
또 이런 상황이 있구나.
허탈한 느낌.
오케이, 오케이, 오케이.
혼자 남았어.
오케이, 둘, 셋, 좋았다. 약간 여기 이렇게 팍 한번 던져봐도 괜찮을 것 같아요.
환자요? 깨지지 않을까요?
อืม
잘 화나는데.
อืม
야! 뭐 있을까? 빵 주라고 빵! 크림빵!
บิวให้ตัวเองโมโหด้วย
안 되겠다. 나 웃은 것 같아.
การกิน
셋. 자, 감정 잡고 액션. 그렇지.
치킨, 치킨.
โอ้ย
왜 이렇게 통화가 안 돼? 이렇게 한번
จะโมโหไหมเนี่ย
야, 야, 치킨, 치킨. 야.
네. 롤, 액션. 오케이, 컷.
반반. 다른 데 반반 있는데 왜 이게 없어요? 아, 저는 밥 안 먹었다니까요. 아, 다시 시켜야 된다고요? 그러면 제가 이렇게 1시간 반 동안 기다렸는데 갑자기 다시 시키려고 하면 어떡해요? 사장님은 통화하겠습니다. <laughs>
มีความอินบทต่อ
우는 표정, 그리고 약간 이렇게 기타 들고 막 이렇게 신나게 막 연주하는
아,
그런 거랑 요 5가지 한번 해볼게요.
알겠습니다.
อืม เท่ เท่ไม่ไหวแล้วจ้ะ
아마 인간의 감정을 5개 정도를 표현했습니다. 뭐 슬픈 표정도 하고, 행복한 표정, 짜증난 표정, 화난 표정, 유혹도 했어요.
โอ้ย เต้นกับดอกไม้เป็นอะไรที่แบบ
우리 다음 장소에서 봐요.
สวยไปหมด
See ya.
อ้ายมาเอาดอแล้วจ้ะ โอ้
그렇죠. 조금 빨리 걸어볼게.
เดินคนเดียวเหงาไหมจ้าไปเดินเป็นเพื่อนได้ไหม โอ้ตายแล้วลูกนอนกลางถนนเลยเหรอ
표정 연기, 힘든 표정 연기, 레디.
โอ้ตาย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 
얼굴로 쭉 들어갈게요.
이제 텐 팬콘 VCR 촬영 마무리되었습니다. 청춘 드라마 같이 찍은 것 같기도 하고 뭔가 좀 그런 거 있잖아요. 그 인생에 살면서 중간에 그 사춘기 생기는 그런 시절인 것 같고 짧은 드라마 찍은 것 같아서 좋은 것 같습니다. 이제 우리 팬 여러분 팬콘 오실 때 이 VCR도 많이 기대해 주세요. 진짜 멋있게 나온 것 같아서 저도 많이 기대합니다. 네, 바이바이.
จบไปแล้วนะคะกับในส่วนของการถ่ายทำ VCR ที่นำไปฉายในแฟนคอนก็ เรียกได้ว่าเป็นการถ่ายทำ VCR ที่แบบน่าดูไปหมด คือน้องแบบว่าเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรเหมือนเข้าถึงอารมณ์ได้แบบปุบปับปุบปับจะถ่ายช็อตไหนแบบซีนทั้งแบบว่าเศร้าซีนทั้งแบบอารมณ์แบบโมโหซีนแบบว่าปาร์ตี้ hang out ซีนอะไรก็คือแบบว่าดู inner แบบ ไปได้หมดเลยทุกช็อตทุกฉากทุกแบบว่าสถานการณ์อะไรเงี้ยแล้วมีความแบบ เขาเรียกอะไรเป็นคนที่ สบายๆเนาะแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าคอย entertain ตัวเองแล้วก็คนในกองที่แบบว่าเพื่อให้แบบเขาไม่รู้สึกกดดันหรือว่าไม่ให้รู้สึกแบบอึดอัดอะไรเงี้ยเธอคนอะไรมันจะแบบเก่งแล้วก็น่ารักได้ขนาดนี้อะเธอ ฉันรู้สึกโอเคแล้วแหละที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปอยู่ในคอนแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ปล่อย VCR เบื้องหลังการถ่ายทำให้ มัมมี่คนนี้ได้แบบมา ติดตามชมการถ่ายทำของน้องนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น คนที่มีความสามารถทุกๆด้านเลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่า อ่ะฉายาของเขาก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งแบบเท้าไฟเนาะ step dance อะไรเงี้ยก็คือเป็นคนที่แบบเต้นเก่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องก็สามารถที่จะแบบร้องแสดงได้ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่ perform แล้วแบบ ดู ไม่น่าเบื่อเลยจริงคือเป็นคนที่แบบว่า inner สายตาท่าทางอะไรก็คือแบบส่งหมดทั้งแบบ คือไม่ว่าเขาจะแสดง คอนเสิร์ตแบบเดี่ยวตัวเองหรือคอนเสิร์ตอะไรต่างๆที่แบบเป็นศิลปินเป็นอะไรอย่างงี้ที่แบบว่าเป็นแขกรับเชิญเป็นนู่นนี่นั่นคือเขาก็คือเต็มที่กับทุกๆการแสดงของ เขามากๆซึ่งทุกครั้งที่เขาแสดงก็ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วมันทำให้ แฟนคลับหรือว่าคนที่เขาได้ติดตามชมผลงานน้องรู้สึกแบบ ดีใจรู้สึกภูมิใจไป กับเขาในเรื่องของแบบว่าผลงานที่เขาทำออกมาอะไรเงี้ยเออคือเป็นคนที่แบบคุณภาพมากๆเลยอะเธอทำยังไงดีก็คือไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ลากันไปก่อนเราก็จะไปเจอกันอีกทีใน EP ถัดไปนะคะก็คือ EP 3 เนาะก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะถ้ามีอะไรจะพูดคุยเพิ่มเติมนะคะเมาท์มอยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะเจอกัน EP ถัดไป EP 3 จ้ะบ๊ายบาย